ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสบดียังโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคในเดือนพฤศจิกายน นะฮะหยิบจับสิ่งใดฮะยังเป็นไปในทางที่ดีได้นะฮะยังมีตัวช่วยยังมีคนช่วยเหลือขอเพียงคุณขอความร่วมมือช่วยเหลือนะก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนนะฮะหนุนส่งดวงชะตาช่วงนี้ลัคนาราศีธนูเนี่ยเหมาะปั๊มบุตร มีโอกาสติดนะฮะดาวพฤหัสเคลื่อนอยู่ในเรือนปุตตะไปจนถึงเมษาปีหน้า ได้บุตรดีเข้ามาเกิดนะฮะถ้าได้รอปั๊มบุตรเนี่ย ได้ เทวดามาเกิดนะฮะได้บุตรที่มีบุญบารมีนะฮะเข้ามาสู่ชะตา เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะฮะจะนึกคิดถึงการสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆนะฮะสร้างงานใหม่สร้างกิจกรรมใหม่ๆนะฮะเกิดขึ้นพฤหัสบดียังเป็นราชาโชคนะไปจนถึง สามสิบ เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ต้องบอกว่า ยังมีดาวพระอาทิตย์เล็งกับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นคู่มิตรกัน ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะฮะ บางท่านมีโชคดีเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การพัฒนาตนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้เกี่ยวข้องกับบางท่านจะมีการเดินทางไกล นะฮะการติดต่อหมอติดต่อครูอาจารย์หรือการเข้าหาผู้ใหญ่ดีนะท่านใดไปหาหมอช่วงนี้เจอหมอดีรักษาได้ยาดี ท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยไปหาหมอเนี่ยนะมีโอกาสหายขาดได้นะฮะ หรือท่านใดที่แบบว่า เรียนอยู่นะฮะได้พบครูอาจารย์ที่ดีนะฮะหรือว่าจะพัฒนาองค์ความรู้ของตนไปอีกขั้นนะฮะไปศึกษาเรียนรู้ถึงสิ่งต่างๆก็เกิดความรู้ที่ดีได้องค์ความรู้ที่ดีมาพัฒนาตนในช่วงจังหวะนี้ มันแปลว่าคุณจะได้ลาภจากคนในครอบครัวได้ลาภจากผู้ใหญ่ก็ได้นะฮะได้การช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ลาภจาก คนในครอบครัวเช่นเขาซื้อของมาให้คุณนะฮะ เขามาช่วยเหลือคุณเขามาอำนวยความสะดวกคุณในบางสิ่งนะฮะก็เกิดขึ้นได้ ดาวเนี่ยมันจะมีดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ ดาวเจ้าเรือนปัตตนินะฮะโคจรอยู่จุดวินาศ คู่ของคุณจะเจ็บป่วยนะฮะหรือคู่ของคุณกับคุณจะทะเลาะกันได้นะฮะ หรือมันจะไปหนึ่งว่าบางท่านจะมีคู่กรณีคู่ความหรือบางท่านเนี่ยจะได้รับการหนุนหลังสนับสนุนจากต่างเพศนะฮะในการทำกิจกรรมบางสิ่ง นะฮะแฟนคุณมีความลับกับคุณคุณมีความลับกับแฟน หรือนิติกรรมเรื่องความรักเกิดเรื่องบางเรื่องที่ยากจะเข้าใจซึ่งกันและกันนะก็เกิดขึ้นได้ ในดวงดาวเนี่ยนะฮะมันยังมีแปลว่าอย่างนี้ด้วย มีดาวการงานโคจรอยู่จุดวินาศนะ ใครที่ทำงานออนไลน์ งานต่างประเทศนำเข้าส่งออก ธุรกิจไม่มีหน้าร้านตัวกลางตัวแทน งานที่ทำคนอื่นทำพังเสียหายแล้วคุณเอามาปรับรื้อปรับแก้ใหม่นะฮะเกิดสิ่งที่ดี เหมาะย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงาน มันจะแปลอีกหนึ่งงานบางงานคุณจะได้แก้ไขมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาบางตัวคุณจะได้ยกเลิกนะฮะจะได้เปลี่ยนแปลงนะฮะเอกสารบางอย่างจะถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไปตามนั้น ดาวการงานเนี่ยนะฮะอยู่จุดนี้นะครับระวังเอกสารทางการงานผิดพลาดหรือไม่เป็นไปตามนั้นนะฮะได้แก้ไขนะฮะดำเนินเอกสารต่างๆต้องรอบคอบ นะครับในช่วงจังหวะนี้ วันที่หกวันที่สามนะครับดาวพระศุกร์นะฮะดาวพระศุกร์ โคจรเข้าสู่ราศีกัน นะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะฮะลาภะมาสถิตในภพกัมมะ งานใดๆก่อเกิดผลประโยชน์ต่อคุณได้นะฮะยังพึ่งพิงได้นะฮะทำสิ่งใดยังพึ่งพิงเป็นที่มาแห่งรายได้หรือ มีโอกาสที่จะเกิดช่องทางรายได้พิเศษช่องทางรายได้เสริมเกิดขึ้นได้ด้วย ดาวเจ้าเรือนอริอยู่ในเรือนการงานจะได้บุกเบิกอะไรบางอย่างที่ไม่ถนัดมากนัก นะฮะหรือจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่ถนัดมากนัก มันจะแปลอีกหนึ่งว่า ท่านใดที่ทำงานร่วมกับบุตรบริวารให้เครดิตเขาให้มากนะฮะจะเกิดสิ่งที่ดี ดาวอริอยู่เรือนกรรมะบางคนเนี่ย จะมีเรื่องอึดอัดคับใจทางการงานเกิดขึ้นบ้างมีเรื่องเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งทางการงานบ้าง มันแปลว่าจะเกิดศัตรูในวงการในวงงานนะจะมีปัญหากับคนที่ทำงานร่วมหรือมีเรื่องจุกจิกอึดอัดคับใจกับคนที่ทำงานร่วมเกิดขึ้นได้บ้าง ลักษณะของดาวศุกร์ที่มาอยู่ตรงนี้ยังให้คุณในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะฮะมีโอกาสมีลุ้นนะฮะที่มีเงินผ่านมือเข้ามาเพิ่มนะครับมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเงิน บางท่านจะได้ของ ใช้เครื่องใช้ ภายในบ้านใหม่นะฮะเป็นลักษณะของเฟอร์นิเจอร์โซฟาหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านนะฮะเครื่องครัว นะฮะโซฟาอะไรก็ได้นะฮะหรืออุปกรณ์ต่างๆใหม่ๆมาอยู่ในบ้านนะครับได้ได้ซื้อใหม่ จะแปลอีกหนึ่งว่านะฮะ เป็นช่วงที่ดึงดูดทางเพศมีเสน่ห์แรงแม้กระทั่งกับแฟนคุณกับเพศตรงข้าม บางท่านจะได้ลาภปากได้กินของอร่อยมีคนเอาอาหารมาให้นะครับ มีคนมาเลี้ยงอาหาร หลังจากวันที่ยี่สิบสี่ดาวพุธโคจรเข้าสู่จุด ที่ได้เกณฑ์ดีกับดวงชะตา ท่านใดที่รอข่าวข่าวอะไรต่างๆนะฮะในช่วงเดือนนี้จะมีมุมที่ดี นะครับ นะจะได้ข่าวดีเข้ามานะฮะดำเนินเอกสารใดๆหลังวันที่ยี่สิบสี่นะฮะจะมีความสำเร็จนะฮะธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเอกสารทุกประเภทนะฮะหลังวันที่ยี่สิบสี่ไปจะดี เป็นช่วงที่คุณจะสร้างสรรค์งานใหม่ๆขึ้นมาได้นะฮะในช่วงที่ดาวพระพุธเนี่ยโคจรอยู่ราศีธนูได้ตำแหน่งปะก็จริง นะฮะ มันจะแปลว่าคุณอยากจะบุกเบิกอะไรต่างๆหรืออยากจะทำงานอะไรใหม่ๆคุณเป็นช่วงที่คุณจะแต่งกับงานนะฮะงานจะเพิ่มงานจะเข้างานจะมากขึ้นหรือจะมีกิจกรรมในชีวิตเพิ่มจะมีเหตุการณ์ให้สื่อสารติดต่อมากขึ้นไปปลายเดือน หรือคุณกับแฟนจะได้ทำงานบางอย่างร่วมหรือแฟนคุณนะจะมาปรึกษาคุณ ในเรื่องงานหรือในเรื่องสิ่งต่างๆนะฮะที่จะทำในสิ่งบางสิ่งนะร่วมกันนะจะมีกิจกรรมบางอย่างร่วมกับคู่กับต่างเพศก็ได้นะการทำงานร่วมกับต่างเพศดีกิจกรรมเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะตั้งแต่สองคนขึ้นไปหลังวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนจะมีมุมที่ดีดาวการเงินยังอยู่ในเรือนพระราหูนะ นะดาวการเงินอยู่ในเรือนคู่มิตรนะฮะแล้วก็ดาวพระศุกร์ยังลอยอยู่กลางฟ้า นะฮะการเงินยังคล่องยังเข้านะฮะ นะในดวงชะตา ขาดเงินก็ยังได้เงิน ในดวงเนี่ยนะฮะ มีดาวพระราหูอยู่ในจุดที่สี่ไปสิบแปดเดือนตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาที่ผ่านมายาวไปสิบแปดเดือน ในช่วงนี้บางท่านเนี่ยต้องระวังในเรื่องของ ปัญหาหรือความวุ่นวายบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ บางคนซ่อมบ้านซ่อมรถบางคนย้ายบ้านย้ายรถไม่ฉะนั้นญาติพี่น้องเจ็บป่วยญาติฝั่งผู้หญิงเจ็บป่วย นะฮะ หรือมีปัญหากับบ้านใกล้เรือนเคียงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเกิดขึ้นได้บ้างราหูอยู่ในจุดพันธุตรงนี้ นะฮะ แล้วก็เล็งไปในเรือนการงานนะฮะไปสิบแปดเดือนการเปลี่ยนแปลงทางการงานอาจจะเกิดขึ้นได้ภายในสิบแปดเดือนแบบครั้งใหญ่ ย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานบางคนเปลี่ยนแผนการเปลี่ยนเป้าหมายคือราหูเล็งไปในเรือนการงานท่านใดหยิบจับงานต่างประเทศแบบเนี้ย นะครับงานเฉพาะด้านเฉพาะทาง หรือกำลังจะเปลี่ยนแปลงวิถีวงจรในการทำงานเนี่ยดีนะครับ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันจะแปลว่าพือพุธราหูเล็งไปในเรือนพุธอ่ะอาจจะมีปากเสียงกับที่ทำงานเอกสารต่างๆทางการงานจะมีปัญหาได้ระยะ สิบแปดเดือนนี้ต้องระวัง นะครับ แต่มีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่หลักทรัพย์ใหม่นะฮะก่อนเมษาปีหน้านะครับบางคนได้ที่อยู่ใหม่ ดวงคนเราไม่เหมือนกันคุณต้องหาโหรหานักโหราศาสตร์นะฮะที่เขาศึกษาจริงจังมาเช็คดวงชะตาคุณนะเขาจะเอาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากนะฮะมาดูเฉพาะตนนี้ผมทำนายโดยรวมดวงคนไม่เหมือนกันแน่นอน ฉะนั้นดูเป็นแนวทางไปนะฮะเมื่อดวงคนเราไม่เหมือนกันนะ โบราณเขาเลยมีเครื่องรางนะฮะดวงคนมันมีดวงขึ้นดวงตกนะครับ นะในที่นี้เนี่ยผมก็เลยจะแนะนำเครื่องรางหนึ่งนะครับ เครื่องรางนี้เนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะครับ มีจำนวนจำกัด ที่เห็นในมือของผมนี้นะครับนี่คือสัตตหงส์นะฮะเป็นเครื่องรางชั้นสูงเป็นเครื่องรางโบราณนะฮะเป็นเครื่องรางที่เป็นตัวแทนเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ก่อนมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เห็นในมือนี่คือสัตตหงส์สัตตะ แปลว่าเจ็ดคือเจ็ดพระชาติของพระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติเป็นพญาหงส์ทอง นะซึ่งมีถึงเจ็ดพระชาตินะครับก่อนมาตรัสรู้เนี่ยนะครับเป็นการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์นะฮะซึ่งอานิสงส์แรงมากนะฮะทำให้ ผู้ใดบูชาเนี่ยนะครับ นะในความเชื่อโบราณเนี่ยก็จะมี พุทธคุณนะฮะในการที่จะเสริมดวงเหมือนกับในชาดก นะบางพระชาติเนี่ยบางชาดกเนี่ยพญาหงส์ก็จะเป็นผู้นำของสัตว์ปีกทั้งหลายนะฮะเวลาเขาเลือกเลือกผู้นำเนี่ย นะก็ พญาหงส์ก็จะถูกเลือกเป็นผู้นำนะฮะก็คุณก็จะมี อำนาจบารมีมียศศักดิ์นะครับ ถูกโปรโมทมีเครดิตนะครับสองพญาหงส์เนี่ยนะฮะ เป็นสัตว์ปีกนะชนิดหนึ่งนะฮะที่มี บริวารมากตามชาดกนะฮะมีบริวารหลายหมื่นดวงหลายหมื่นตัวนะฮะเพราะนั้นแล้วเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกด้วยนะคุณก็จะเสริมในเรื่องของบุตรบริวารทุกประเภทนะครับ นะแล้วก็ ชีวิตก็จะสูงส่งดั่งพญาหงส์นะฮะพญาหงส์ในบินสูง นะฮะมากนะเป็นสัตว์ปีกเช่นหนึ่งที่บินสูงมากนะชีวิตก็จะรวดเร็วดั่งหงส์ด้วยนะฮะรวดเร็วดั่งหงส์พญาหงส์เนี่ยเป็นสัตว์ที่บินได้อย่างรวดเร็วนะฮะก็มีในตำนานนะฮะหลับตาแป๊บเดียวนี่ก็คือถึงเลยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย การเข้าหาผู้ใหญ่ก็ดีนะฮะถ้าบูชาพญาหงส์เนี่ยนะครับ เป็นเมตทั้งเมตตามหานิยมเพราะพุทธเป็นลักษณะของสัตว์ปีกที่สวยมากนะครับ ปีกจะเป็นทองคำนะครับในตำนานนะฮะเพราะนั้นสัตตหงส์เนี่ยนะฮะผู้ใดบูชาก็จะค้าขายดีมีเมตตามหานิยมพุทธคุณฝอยท่วมหลังช้างเลยนะ นะครับต้องบอกแบบนั้นเลยนะฮะสัตตหงส์เนี่ยสัตตะแปลว่าเจ็ดนะฮะหงส์แปลว่าพญาหงส์นะฮะเจ็ดพระชาติเนี่ยนะฮะ ของพระโพธิสัตว์เด็กได้แก่สุวรรณหงส์นะอุรุกะชาดกเนรุชาดกชวนะหังสชาดกจุลหังสชาดกแล้วก็มหาหังสชาดกแล้วก็หังสชาดก นะครับอันนี้คือ หมดแล้วหมดเลยนะนะครับเป็นการบูชาการสะสมบารมีทั้งเจ็ดพระชาติของพระโพธิสัตว์ก่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเครื่องรางเอาไว้พกติดตัวหรือคุณจะเอาไปอัดกรอบให้คอได้นะฮะองค์เล็กๆนะฮะหรือคุณจะเอาเหน็บที่กระเป๋าเสื้อนี้ได้หรือว่าเอาใส่กระเป๋าสตางค์ได้นะครับ นะก็จะเสริมดวงนะ นะเป็นเครื่องรางเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะวันนี้สวัสดีครับ